เก็บแก้วขมิ้นเอามาทำแช่อิ่มค่ะ แล้วก็จะได้ถวายพระคุณเจ้าที่ท่านท้องผูก แก้วขมิ้นนี่เขาจะอมเปรี้ยว แล้วก็ มันอมเปรี้ยว ถ้าเราทานกับน้ำปลาหวานก็จะอร่อยมาก
ผมก็ได้ทำ หลังคาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพักผ่อนดีกว่านะครับทุกคนวันนี้ก็ เหนื่อยพอสมควรนะครับ เดี๋ยวยังไง ไปเดินคลายร้อนในลำธารดีกว่านะครับ
แล้วก็ จะปอกเสร็จเราก็จะฝานเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็เคล้าเกลือกับน้ำตาล ใส่ ใต้ช่องฟรีซไว้สัก คืนหนึ่ง วันรุ่งขึ้นก็ทานได้ เพราะว่ามะม่วงเขาไม่เปรี้ยวจัด จากนั้นเราก็จะฝานเขาเป็นชิ้นบางๆนะคะ เขาเพิ่งเก็บจากต้นมาใหม่ๆยังสดกรอบอยู่ แต่ว่าถ้าถามว่าแล้วเหี่ยวล่ะใช้การได้ไหมแม่ชีก็เคยทำแบบเหี่ยวให้ดูครั้งหนึ่งแล้ว คือทิ้งไว้หลายวันแล้วทำเขาก็ใช้ได้ค่ะ รสชาติก็ยังดีอยู่ แต่ว่าเคล็ดลับที่เราทำเนี่ย เรามักจะเอามะม่วงที่เขาไม่เปรี้ยวจัดเนี่ยนะคะ มาทำคือมะม่วงค่อนข้างออกมาทางมัน แต่ว่ามีรสเปรี้ยวอยู่ด้วยเนี่ย พอเราทำออกมาแล้วมันจะ คืนเดียวก็อร่อยแล้วค่ะ นี่เวลาทำนะคะ แม่ชีก็จะใส่ เกลือ แต่น้อย เนื่องจากว่าเวลาเค็มแล้วมันช่วยอะไรไม่ได้ซึมเข้าเนื้อแล้วไม่ได้อร่อยอะไรเลย แล้วน้ำตาลก็ใส่พอประมาณ ก็ไม่ทราบว่าจะบอกว่าใส่กี่ช้อนโต๊ะกี่ช้อนแกงนะคะ เพราะว่าเราก็ทำพอประมาณ ทีนี้ปกติเวลาทำมักจะต้องได้ทำในตอนช่วงที่ว่าเลยเพลไปแล้ว เราก็ชิมไม่ได้ แต่ เราทำรสให้มันอ่อนๆไว้ก่อน แล้วเรา ก็ค่อยมาเติมทีหลังได้ เช่นถ้าไม่เค็มเราก็ค่อยเติมเกลือได้ แต่หวานก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ คนทานหวานมากก็ไม่ดีนะคะ เรานำมะม่วงมาทั้งหมด 7 ผลค่ะ ที่ทำมีทั้งผลใหญ่ผลเล็กคละกัน นี่เราก็ ในเนี้ยนะคะ ก็จะได้ 6 ผลละ นี่ผลที่ 7 ก็เราก็กำลังจะทำกัน ผลที่ 7 นี่ใหญ่สุด ที่วัดเนี้ยแก้วขมิ้นผลใหญ่ทีเดียวนะคะ แล้วก็สีเหลืองอร่ามเลย แม่ชีก็เลยเรียกแก้วทองคำอยู่เรื่อยเลย คือไม่ค่อยนึกถึงคำว่าแก้วขมิ้นเลย นี่ค่ะ เราก็ทำผลที่ 7 อยู่ค่ะ มะม่วงลูกที่ 7 แล้วก็ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยละ แล้วก็ จะเตรียม แช่อิ่มแล้วค่ะ แช่อิ่มอันนี้ไม่ได้ใช้น้ำแช่อิ่มแบบน้ำ ไม่ใช่ต้มน้ำตาลสุกๆนะคะ แต่เราจะทำสดๆเลย ก็คือ เอาเกลือเคล้าน้ำตาลเคล้าแล้วก็ไว้ใต้ช่องฟรีซ เราก็จะมีอุปกรณ์ของเราคือเกลือกับน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นน้ำตาล นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเกลือ เราจะใส่ลงไปไม่มาก เพราะว่าถ้าหากว่าเค็มแล้วมันแก้ไขไม่ได้ ก็ลองสัก ครึ่งช้อนโต๊ะดูก่อนนะคะ ลองดูก่อน ถ้าหากว่ายังไม่เค็มเนี่ยเราเติมได้ แต่ถ้าหากว่าเค็มเกินไปเนี่ยเราแก้ไขไม่ได้ ลองดูก่อน อันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือหรอกค่ะ เพราะว่า มือก็จะล้างสะอาด <laughs> แล้ว นี่เราเคล้าเกลือนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะไปก่อน ถ้าไม่อร่อย พรุ่งนี้เราก็เติมเกลือได้อีกค่ะ แต่แม่ชีชิมไม่ได้แล้ว เพราะนี่มัน6 โมงกว่าจะทุ่มละ เลยเพล ทำก็คงไม่น่ารังเกียจ เพราะเราก็ทำเตรียมไว้ถวายทั้งพระทั้งชี และคนที่ปฏิบัติอยู่ในวัด ต่อไปเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่เยอะหน่อยได้ค่ะ เนื่องจากว่ามะม่วงเขาจะมีอมเปรี้ยว ใส่ไปสัก 4 ช้อนก่อนค่ะ แต่ถ้าหากว่ายังไม่หวานพอพรุ่งนี้เราค่อยเติมใหม่ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ใส่ไป 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็เคล้า แล้วเราก็เตรียมกล่องไว้ใส่เพื่อเข้าใต้ช่องฟรีซนะคะ เตรียมกล่องเอาไว้ เคล้าไปค่ะ